สวัสดีครับ พอเราพูดถึงสวีเดนเนี่ย ภาพที่นึกถึงก็จะเป็นแบบประเทศที่มีความสุขสูงๆเนาะ ความเท่าเทียมก็เด่นชัดมาก เลยอดสงสัยไม่ได้เหมือนกันครับว่า เอ๊ะ วิธีที่เขาเลี้ยงลูกกันเนี่ย มันมีส่วนทำให้สังคมเขาเป็นแบบนั้นหรือเปล่า
เป็นคำถามที่ดีมากเลยค่ะ เพราะว่าแนวทางการเลี้ยงลูกแบบสวีเดน หรือบางทีเราเรียกว่า child centered parenting เนี่ยนะคะ มันเน้นเรื่องความเท่าเทียม อิสระแล้วก็ความเข้าใจ ซึ่งเอ่อมีส่วนสำคัญมาก ๆ จริง ๆ คือแนวคิดหลัก ๆ เลยเนี่ยเขามองว่าเด็กก็คือมนุษย์คนหนึ่งที่แบบต้องการการเคารพในสิทธิ์ในความรู้สึกเหมือนกัน การเลี้ยงดูก็เลยต้องปรับให้เข้ากับเด็กเป็นศูนย์กลางค่ะ
อ๋อ การมองเด็กเป็นศูนย์กลางนี่เอง เออ ซึ่งก็น่าจะต่างจากที่เราอาจจะคุ้นเคยกันอยู่บ้างนะครับ ประเด็นแรกที่แบบชัดมากๆเลยคือเรื่องความเท่าเทียมในการลาคลอด ที่ได้ยินว่าคุณพ่อลาได้เยอะมาก เฉลี่ยตั้ง เก้าสิบ วันน่ะ
ใช่ค่ะ เกือบ สาม เดือนเลย แล้วที่สำคัญกว่าตัวเลขนะคะ คือวัฒนธรรมเขาส่งเสริมให้พ่อมีส่วนร่วมจริง ๆ ไม่ใช่แค่มีสิทธิ์ตามกฎหมายเฉยๆ คือการเห็นคุณพ่อช่วยเปลี่ยนผ้าอ้อม ป้อนข้าวลูก หรือพาเขานอนเนี่ย เป็นเรื่องปกติมากๆในชีวิตประจำวันเขาเลยค่ะ มันสะท้อนเลยว่าเออการเลี้ยงลูกเนี่ยมันคือความรับผิดชอบร่วมกันจริง ๆ นะ ไม่ใช่แบบปล่อยให้เป็นหน้าที่แม่คนเดียว
ครับครับ การแบ่งหน้าที่ชัดเจนแบบนี้ตั้งแต่ต้น เอ่อ ก็น่าจะส่งผลต่อมุมมองเรื่องความเท่าเทียมในบ้านตั้งแต่เด็กเลยนะครับ แล้วเรื่องที่ให้เด็กมีสิทธิ์เลือกตัดสินใจล่ะครับ อันนี้ก็เห็นเป็นอีกจุดที่น่าสนใจมาก
ใช่ค่ะ เขาให้โอกาสเด็กเลือกตั้งแต่เรื่องเล็กๆ น้อยๆ เลยนะคะ อย่างเช่นเอ่อเสื้อผ้าจะใส่ชุดไหน ของเล่น กิจกรรมยามว่าง แต่ต้องเข้าใจนิดนึงนะคะว่า อันนี้ไม่ใช่การตามใจ แบบว่าลูกอยากได้อะไรให้หมดไม่ใช่นะคะ มันคือการฝึกให้เด็กรู้จักตัวเองก่อน รู้ว่าเออเราชอบอะไรไม่ชอบอะไร แล้วก็ค่อยๆ เรียนรู้การตัดสินใจค่ะ
อ๋อ ครับครับ แต่เอ่อการให้เด็กเลือกบ่อยๆ แบบนี้มันมันไม่ทำให้เขากลายเป็นเด็กที่แบบเอาแต่ใจตัวเองหรือเปล่าครับ หรือพอเจอเรื่องยากๆหน่อยก็ตัดสินใจไม่เป็นไปเลย มีข้อควรระวังไหมฮะ
เป็นคำถามที่ดีค่ะ แน่นอนว่าต้องมีขอบเขตที่เหมาะสมนะคะ คือคุณพ่อคุณแม่ยังเป็นคนกำหนดกรอบใหญ่ ๆ ให้อยู่แล้ว ที่มันปลอดภัยแล้วก็เหมาะกับวัยเขา แต่ภายในกรอบนั้นแหละค่ะ ที่เด็กจะได้ฝึกเลือก ซึ่งมันสำคัญมากต่อการสร้างความมั่นใจ แล้วก็ความรู้สึกว่าตัวเองมีความสามารถ หรือที่เรียกว่า self efficacy นะคะ การฝึกตัดสินใจเรื่องเล็ก ๆ พวกนี้แหละค่ะ เป็นพื้นฐานสำคัญเลยนะ ที่จะทำให้เขารับผิดชอบการตัดสินใจเรื่องใหญ่ ๆ ในอนาคตได้
เข้าใจแล้วครับ คือให้เลือกในขอบเขตที่พ่อแม่ดูแลได้นั่นเอง อีกประเด็นที่ผมว่าแบบโหสุดยอดมากคือ สวีเดนเป็นประเทศแรกเลยที่ออกกฎหมายห้ามตีลูกตั้งแต่ปี หนึ่งเก้า เก้าเจ็ดเก้า นานมากแล้วนะครับเนี่ย
ใช่ค่ะ การออกกฎหมายนี้มันสะท้อนการเปลี่ยนวิธีคิดครั้งใหญ่เลย คือเปลี่ยนจากการใช้แบบอำนาจบังคับ มาเป็นการสื่อสารทำความเข้าใจกันมากกว่า เวลาเด็กทำอะไรผิดพลาดไปเนี่ย เขาจะเน้นคุยกัน ถามถึงความรู้สึก หาสาเหตุ แล้วก็หาทางออกร่วมกันค่ะ แทนที่จะไปลงโทษทางร่างกาย หรือแม้แต่การดุตะคอกเสียงดัง ๆ
ครับ ซึ่งแนวทางแบบนี้ผลลัพธ์ก็ดูเหมือนจะออกมาดีด้วยนะครับ เห็นว่ามีข้อมูลมายืนยันด้วย
มีค่ะ อย่างรายงานของยูนิเซฟปี สองพันยี่สิบ นะคะ เขาก็จัดให้สวีเดนเป็นหนึ่งในประเทศที่เด็กมีความเป็นอยู่ที่ดีมาก ๆ โดยเฉพาะเรื่องความมั่นใจในตัวเอง แล้วก็ความสัมพันธ์ที่ดีกับครอบครัว ซึ่งมันก็สอดคล้องกับงานวิจัยของมหาวิทยาลัยสต็อกโฮล์มปี สองพันสิบแปด ที่เขาพบว่าเด็กสวีเดนมีพัฒนาการทางอารมณ์และสังคมค่อนข้างสูง เพราะว่าเติบโตมาในสภาพแวดล้อมที่เน้นการรับฟัง การเข้าใจแล้วก็ความเท่าเทียมแบบนี้นี่แหละค่ะ
พอจะยกตัวอย่างได้ไหมครับว่าพ่อแม่สวีเดนเขาคุยหรือมีปฏิสัมพันธ์กับลูกยังไง แบบในสถานการณ์จริง ๆ ที่เราพอจะนึกภาพตามได้
ได้ค่ะ อย่างเช่น แทนที่จะสั่งห้วนๆว่า ห้ามวิ่งในบ้านอะไรแบบนี้ เขาอาจจะชวนคุย เปิดประเด็นว่า บ้านเราควรเป็นที่ที่ปลอดภัยแล้วก็สงบสำหรับทุกคนเนาะ เราจะช่วยกันดูแลพื้นที่ตรงนี้ยังไงดีล่ะ เหมือนเป็นการตั้งกติกาด้วยกัน
อ๋อ ชวนคิดชวนคุย
ใช่ค่ะ หรือเวลาเห็นลูกร้องไห้เสียใจเนี่ย แทนที่จะบอกให้หยุดร้องเดี๋ยวนี้ ก็อาจจะเข้าไปใกล้ๆ แล้วถามว่าแม่พ่อเห็นหนูกำลังเสียใจนะ มีอะไรอยากเล่าให้ฟังไหม คือเป็นการยอมรับความรู้สึกเขาก่อน แล้วก็เปิดพื้นที่ให้เขาได้ระบาย แล้วก็แน่นอนค่ะ การให้ความสำคัญกับเวลาคุณภาพของครอบครัว เช่น การกินข้าวเย็นด้วยกัน การเล่นด้วยกันหลังเลิกงาน ก็เป็นสิ่งที่เขาพยายามทำให้เป็นเรื่องปกติในชีวิตประจำวันค่ะ
ฟังดูเน้นการสื่อสารสองทางและความเข้าใจมากๆเลยครับ เอ่อ ถ้าคนฟังอยากจะลองนำไปปรับใช้ดูบ้าง ควรจะเริ่มจากตรงไหนดีครับ
จุดเริ่มต้นง่าย ๆ เลยนะคะ อาจจะเริ่มจากการฟังให้มากขึ้น ก่อนที่เราจะสั่งหรือตัดสินเขาไปก่อน ลองเปลี่ยนคำสั่งตรงๆ เป็นการชวนคิดดูไหมคะ เช่น โอ้โห ห้องรกจังเลย เราจะช่วยกันทำให้มันน่าอยู่ขึ้นได้ยังไงดี หนูอยากเริ่มตรงไหนก่อนดีเอ่ย
ครับครับ ให้เขามีส่วนร่วม
ใช่ค่ะ ให้โอกาสเขาเลือกในเรื่องเล็กๆ ที่พอจะทำได้จริง เช่น เย็นนี้อยากกินผัดผัก หรืออยากกินแกงจืดดิ อะไรแบบนี้ และที่สำคัญที่สุดเลยนะคะ คือการพูดคุยกับเขาด้วยความเคารพ เหมือนที่เราคุยกับผู้ใหญ่คนหนึ่งให้เกียรติความคิดความรู้สึกเขาค่ะ
สรุปได้ว่าหัวใจสำคัญจริง ๆ ก็คือการมองเด็กเป็นมนุษย์คนหนึ่งที่เท่าเทียมกับเรา ให้เกียรติเขา ให้โอกาสเลือก แล้วก็เน้นการสื่อสารทำความเข้าใจ ซึ่งทั้งหมดเนี้ยก็จะช่วยให้เด็กเติบโตมาอย่างมั่นใจในตัวเอง กล้าแสดงออก แต่ก็ยังเคารพคนอื่นด้วย แนวคิดแบบสวีเดนเนี้ยเหมือนจะบอกเราว่าอิสระที่แท้จริง มันไม่ใช่การปล่อยปละละเลย หรือตามใจไปซะหมด แต่คือการสร้างพื้นที่ปลอดภัยให้เด็กได้เรียนรู้ที่จะคิด แล้วก็รับผิดชอบด้วยตัวเอง
ใช่เลยค่ะ ตรงประเด็นมาก ๆ เลย งั้นขอทิ้งท้ายด้วยคำถามชวนคิดนิดนึงแล้วกันนะคะว่า การที่เราพยายามเปลี่ยนจากการใช้อำนาจสั่งการในบ้าน มาเป็นการใช้การเจรจาทำความเข้าใจ ในทุกๆ ปฏิสัมพันธ์เล็ก ๆ น้อย ๆ กับลูก กับคนในครอบครัวอย่างสม่ำเสมอเนี่ย มันอาจจะส่งผลต่อพลวัตความสัมพันธ์ในระยะยาว แล้วก็ส่งผลต่อทักษะชีวิตที่เด็กคนหนึ่งจะพัฒนาขึ้นติดตัวไปในอนาคตได้อย่างไรบ้าง ลองเก็บไปคิดกันดูนะคะ